ที่คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับคนไทยที่กำลังเตรียมตัวกลับเมืองไทยนะคะ จะมีเอกสารที่เราเรียกว่า Fit and Fly มีอะไรบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ ต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะคะว่าข้อมูลที่เราพูดวันนี้เป็นข้อมูลของวันที่ แปด เมษายนหลังจากที่มีพรกฉุกเฉินประกาศมาเมื่อวันที่ สอง เมษายนนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยขอให้ทุกท่านอัปเดตข้อมูลข่าวสารกับทางสถานทูตหรือทางเว็บไซต์นะคะของทางรัฐบาลได้มีข้อมูลที่ทันเหตุการณ์และถูกต้องนะคะ ทางรัฐบาลมีนโยบายตามหลักพรกฉุกเฉินว่าเราต้องเตรียมตัวอย่างไรบ้าง ว่าเราต้องมีเอกสารอะไรบ้างที่เรียกว่า Fit and Fly เราไปดูกันเลยค่ะ อย่างที่หนึ่งที่เราต้องเตรียมตัวก็คือพาสปอร์ตที่มีอายุการใช้งานเกินกว่า หก เดือนเป็นต้นไปนะคะ อย่างที่สองก็คือตั๋วเครื่องบิน ตั๋วเครื่องบินก็อย่างที่เราทราบที่เราใช้กันอยู่แล้ว ก็คือเราสามารถซื้อได้ทั่วไปตามอินเทอร์เน็ตหรือตาม Travel Agency ทั่วไปนะคะ ต้องย้ำอีกทีว่าตั๋วเครื่องบินนะคะ ไม่ใช่ boardingpass boardingpass จะเป็นตัวเป็นตั๋วเอกสารที่เราจะได้รับหลังจากเราเช็คอินที่เคาน์เตอร์สายการบินแล้วนะคะ อย่างที่สามก็คือใบรับรองแพทย์ที่มีอายุการใช้งานไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ ใบรับรองแพทย์นี้มีความจำเป็นมากนะคะ เพราะว่าการที่จะเดินทางเข้ามาเนี่ยก็ต้องมีความมั่นใจว่าคนที่เดินทางเข้ามาเนี่ยไม่มีเชื้อของโควิด สิบเก้า อยู่ด้วยนะคะ การที่เราจะไปขอใบรับรองแพทย์จากต่างประเทศก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องก็ไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย ประสบการณ์ของตัวเองที่อยู่ต่างประเทศมา ยี่สิบ กว่าปีนะคะ เพราะว่าหมอตามต่างประเทศเนี่ยก็ไม่ได้นัดหมายง่ายเหมือนเหมือนอย่างเราประเทศไทยที่จะเข้าไปแล้วก็ไปหาหมอได้เลย ก็ต้องมีการนัดหมายนะคะ เพราะฉะนั้นต้องมีการ plan ให้ดี อย่างสมมุติว่า plan ที่จะเดินทางวันที่ ยี่สิบ วันที่ในใบรับรองแพทย์จะต้องลงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะคะ เพื่อจะมีระยะเวลาไม่เกิน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่คุณได้ใบรับรองแพทย์นี้แล้วเนี่ยก็มีเอกสารอีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่สี่ค่ะ คือใบยืนยันตัวตนจากสถานทูตประเทศที่คุณอยู่ก็คือสถานทูตไทยนั่นเองนะคะ หลังจากที่เรามีทั้ง สาม อย่างแล้วนะคะ มีพาสปอร์ต มีตั๋วเครื่องบิน แล้วมีใบรับรองแพทย์แล้วด้วยนะคะนำเอกสารทั้งสาม ทั้งสามอย่างนี้เนี่ยไปที่สถานทูตนะคะ เพื่อที่จะขอรับใบยืนยันตัวตนในการเดินทางกลับเมืองไทยนะคะ ซึ่งบางสถานทูตเนี่ยก็เปิดบริการทางอีเมลแล้วนะคะ เราก็ไม่จำเป็นต้องเดินทางไปที่สถานทูตด้วยตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นให้แนะนำให้ทางทุกท่านเนี่ยอัปเดตข่าวสารกับทางสถานทูตโดยตลอดนะคะ ปกติแล้วเนี่ยทางสถานทูตจะมีเว็บไซต์ให้เรากรอกเอกสารให้เราอัปโหลดไฟล์เอกสารเข้าไปถ่ายทางโทรศัพท์นี่ก็ได้ค่ะ แล้วก็อัปโหลดตัวรูปภาพตัวเอกสารเนี่ยเข้าไปทางเว็บไซต์ที่ทางสถานทูตจัดเตรียมไว้ให้นะคะ แล้วทางสถานทูตก็จะตอบเป็นใบตอบรับกลับมาว่าเป็นเอกสาร Fit to Fly ให้เราสามารถเดินทางกลับเมืองไทย เอาเอกสารเหล่านี้ไปเช็คอินที่สายการบิน แล้วได้boarding pass ในการที่จะขึ้นเครื่องกลับเมืองไทยนะคะ แต่อย่างหนึ่งที่จำเป็นจะต้องรับทราบกันเอาไว้ก็คือ คุณเดินทางมาถึงเมืองไทยแล้วเนี่ยจะต้องมีการกักตัวไว้ สิบสี่ วันนะคะ ตามสถานที่ที่ทางรัฐบาลกำหนดเอาไว้นะคะ ต้องรับทราบกันด้วยไม่ใช่ไปกักตัวที่บ้านนะคะ ต้องรับทราบกันเอาไว้ก่อน เพราะฉะนั้นถ้าเรามีการเตรียมตัวที่ดี เรามีเอกสารพร้อมนะคะ เราก็สามารถเดินทาง เราก็สามารถเดินทางกลับเมืองไทยได้อย่างมีสวัสดิภาพนะคะ ก็บอกญาติญาติพี่น้องให้เข้าใจตรงกันด้วยนะคะ ว่าเรากลับมาถึงเมืองไทยแล้ว เราไม่สามารถเจอเพื่อนๆญาติพี่น้องได้ในวันในวันที่เราเดินทางกลับมานะคะ แจ้งกันให้ทราบเป็นที่เข้าใจตรงกันนะคะ เราจะได้ไปอยู่ในสถานที่ที่ทางรัฐบาลเขาจัดเตรียมไว้ให้ แล้วก็ไม่มีดราม่านะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้แล้วก็เขียนคอมเมนต์ใต้วิดีโอนี้ได้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆมีคำถามอะไรก็เขียนลงมาในใต้วิดีโอนี้ได้นะคะ สามารถแนะนำกันได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด Subscribe ข้างล่างนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย